ภายใต้แสงอันเจิดจ้าของฮอลลีวูด ครั้งหนึ่งเคยเชื่อกันว่าใบหน้าเหล่านี้เป็นอมตะ พวกเขาคือสัญลักษณ์แห่งความงาม เทพเจ้าแห่งความเย้ายวนใจ ตัวแทนของยุคที่ความสมบูรณ์แบบคือมาตรฐานเดียว แต่กาลเวลาที่ไร้ความปราณี ไม่หยุดยั้งและซื่อตรง ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าไม่มีชื่อเสียงใดคงอยู่ตลอดไป สิ่งที่เคยส่องประกายก็จางหายไป สิ่งที่เคยดูไร้ทิฏฐิ วันนี้กลับมีร่องรอยของชีวิต ความเจ็บปวด และความไม่จีรัง คนดังทั้ง 7 คนนี้เคยเป็นความฝันของผู้คนนับล้าน เป็นอุดมคติที่โลกพยายามจะเลียนแบบ แต่ชื่อเสียงก็เหมือนกระจกที่ขยายทุกสิ่งให้ใหญ่ขึ้น แม้กระทั่งความเสื่อมโทรม วันนี้เราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งและน่าเศร้าของดาราเหล่านั้นที่กาลเวลาไม่ได้ละเว้น บางคนต่อสู้กับการแก่ชรา บางคนพบความสงบในนั้น นี่คือคนดังทั้ง 7 ที่แก่ลงอย่างเจ็บปวด และเรื่องราวของพวกเขาสอนเราว่าความงามนั้นไม่จีรัง แต่มนุษยธรรมนั้นเป็นนิรันดร์
พาเมล่า แอนเดอร์สัน ในช่วงทศวรรษ 1990 พาเมล่า แอนเดอร์สัน เป็นมากกว่าชื่อ เธอคือตำนาน ชุดว่ายน้ำสีแดง ชายหาดเบย์วอชที่ไม่มีที่สิ้นสุด รอยยิ้มที่สะกดใจผู้คนหลายยุคหลายสมัย ผู้คนนับล้านมองว่าเธอเป็นสัญลักษณ์ของความเยาว์วัย เสรีภาพ และความงามที่ไร้ที่ติ ฮอลลีวูดยกย่องเธอ กล้องทุกตัวแสวงหาเธอ และโลกเชื่อว่าเธอจะไม่มีวันแก่ แต่ชื่อเสียงไม่ว่าจะเจิดจ้าเพียงใด ก็คือไฟที่เผาผลาญทุกสิ่ง เมื่อกาลเวลาผ่านไป ภาพของนางเงือกชายหาดที่สมบูรณ์แบบก็เริ่มแตกสลาย สื่อมวลชนพูดถึงดาราที่เลือนหาย โซเชียลมีเดียก็ไร้ความปราณีกับการเปรียบเทียบเมื่อก่อนกับตอนนี้ ริ้วรอย ความเหนื่อยล้า ใบหน้าที่บอกเล่าเรื่องราวแทนที่จะเป็นภาพลวงตา แต่พาเมล่าทำในสิ่งที่น้อยคนจะกล้า เธอเลิกต่อสู้ ไม่มีฟิลเตอร์ ไม่มีการแต่งหน้า ไม่ต้องมีหน้ากากอีกต่อไป ในปี 2023 เธอปรากฏตัวในงาน Paris Fashion Week ด้วยลุคธรรมชาติล้วนๆ ไร้เครื่องสำอาง ไร้เปลือกนอก และโลกก็ต้องตกตะลึง สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองเป็นสัญลักษณ์ของความเสื่อมโทรม ก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งในทันที พาเมล่า แอนเดอร์สัน ผู้ซึ่งเคยเป็นภาพลักษณ์ของผู้หญิงที่สมบูรณ์แบบ วันนี้เธอคือใบหน้าของความจริงอีกด้านหนึ่ง ความงามเสื่อมสลาย แต่ศักดิ์ศรียังคงอยู่ และในดวงตาของเธอที่ครั้งหนึ่งเคยสะท้อนแสงอาทิตย์ของแคลิฟอร์เนีย บัดนี้ส่องประกายด้วยแสงอีกดวง แสงแห่งอิสรภาพที่จะเป็นตัวของเธออย่างแท้จริง
2. เดมี่ มัวร์
ครั้งหนึ่ง เดมี่ มัวร์คือตัวแทนของความสง่างามและเสน่ห์เย้ายวน ชื่อของเธอเป็นสัญลักษณ์ของความหรูหรา ความหลงใหล และความงามที่ไร้ที่ติ ภาพยนตร์อย่าง Ghost Nachricht von Sam หรือ Ein unmoralisches Angebot ทำให้เธอกลายเป็นฮอลลีวูดดีว่าในอุดมคติ ผู้คนนับล้านชื่นชมใบหน้า ความแข็งแกร่ง สายตาอันลึกลับของเธอ เธอราวกับไร้กาลเวลา สัมผัสไม่ได้และเยาว์วัยตลอดไป แต่แม้ในโรงงานแห่งความฝัน ก็ไม่มีใครหนีพ้นเงาสะท้อนของกาลเวลาได้ เมื่อภาพถ่ายไร้เครื่องสำอางของเธอแพร่ไปทั่วโลก ประชาชนก็ตกใจ เทพีที่ไร้ที่ติกลับแสดงร่องรอยของชีวิตอย่างกระทันหัน อินเทอร์เน็ตตัดสินอย่างโหดร้าย เกิดอะไรขึ้นกับเดมี่ ตำนานเริ่มพังทลาย และเธอก็แสวงหาที่พึ่งในวิหารเดียวที่ฮอลลีวูดยังรู้จัก วิหารแห่งศัลยกรรมความงาม การผ่าตัดครั้งแล้วครั้งเล่า การฉีดฟิลเลอร์ครั้งแล้วครั้งเล่า นักแสดงพยายามที่จะเอาชนะกาลเวลา เพื่อยึดใบหน้าอ่อนเยาว์ของเธอกลับคืนมา แต่ราคานั้นสูงมาก ภาพสะท้อนในกระจกของเธอกลายเป็นคนแปลกหน้า ความเป็นธรรมชาติถูกแทนที่ด้วยความแข็งทื่อเหมือนหน้ากาก เมื่อเธอปรากฏตัวบนรันเวย์ในปี 2021 โลกมองไม่ใช่ที่เดมี่มัวร์อีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของความหมกมุ่นในความสมบูรณ์แบบของเรา และถึงกระนั้น เบื้องหลังใบหน้าที่เรียบเนียน เบื้องหลังความสงบที่ประดิษฐ์ขึ้น ยังคงมีผู้หญิงที่ต่อสู้ ไม่ใช่กับกาลเวลา แต่เพื่อการยอมรับตนเอง เดมีคือกล่าวไว้ว่า ความงามคือการรู้จักตนเอง ไม่ใช่การซ่อนตนเอง วันนี้เธอใช้ชีวิตตามความจริงนี้ บางทีเธออาจสูญเสียใบหน้าเก่าไป แต่เธอได้บางสิ่งที่ลึกซึ้งกว่า ความสงบสุขกับกาลเวลา
3. โดนาเตลล่า เวอร์ซาเช่ ในช่วงทศวรรษ 1990 โดนาเตลล่า เวอร์ซาเช่ คือตัวแทนของความหรูหราแบบอิตาลีที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมสีบลอนด์แพลทินัม ท่าทางสง่างาม ออร่าแห่งอำนาจและสไตล์ ทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเธอสื่อถึงความหรูหรา หลังจากที่พี่ชายของเธอ จานนี่ เสียชีวิตอย่างน่าเศร้า เธอไม่เพียงแต่เข้ารับช่วงต่ออาณาจักรแฟชั่นเวอร์ซาเช่ แต่ยังแบกรับภาระในการเป็นสัญลักษณ์อีกด้วย โลกคาดหวังความสมบูรณ์แบบ และโดนาเตลล่าพยายามที่จะตอบสนองความคาดหวังนั้น ไม่ว่าจะต้องแลกมาด้วยอะไรก็ตาม แต่ในโลกแฟชั่นที่ความงามคือศาสนา ร่างกายก็กลายเป็นสนามรบได้ง่าย ภายใต้แรงกดดันที่จะต้องคงความอ่อนเยาว์ไว้ตลอดไป เธอเริ่มพึ่งมีดหมอ แก้ไขเล็กน้อยตรงนี้ ฉีดฟิลเลอร์ตรงนั้น จนกระทั่งใบหน้าที่เคยครองรันเวย์ในมิลานแทบจะไม่ใช่ของตัวเองอีกต่อไป สื่อเรียกเธอว่า ราชินีแห่งโบท็อกซ์ การปรากฏตัวต่อสาธารณะครั้ง กลายเป็นเรื่องน่าตกใจ เป็นอีกหนึ่งหลักฐานของความโหดร้ายของชื่อเสียง กระนั้น เธอก็ไม่เคยหลีกหนีจากแสงสปอตไลท์ ในขณะที่คนอื่นซ่อนตัว โดนาเตลล่ายังคงก้าวออกไปหน้ากล้อง อย่างภาคภูมิใจ สงบเย็น ไม่หวั่นไหว ฉันไม่เสียใจอะไรเลย เธอกล่าวครั้งหนึ่ง ฉันคืองานศิลปะของตัวเอง บางทีเธออาจพูดถูก เพราะผิวของเธออาจจะตึง แต่ภายใต้ผิวนั้น มีหัวใจที่รู้จักการสูญเสีย ความเจ็บปวด และความตั้งใจอันไม่ย่อท้อที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไป วันนี้เมื่ออายุเกิน 60 ปี โดนาเตลล่า เวอร์ซาเช่ไม่ใช่สัญลักษณ์ของความงามที่ไร้ที่ติอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเอาชีวิตรอด ใบหน้าของเธอมีร่องรอยของชีวิตที่อาบทองคำและถูกประทับด้วยความคาดหวัง และเมื่อเธอก้าวเดินบนพรมแดง มันก็ราวกับว่าเธอกำลังบอกว่า ความสมบูรณ์แบบนั้นเสื่อมสลาย แต่สไตล์ยังคงอยู่
4. แมคคอเล คันกิน ในช่วงต้นทศวรรษ 1990 แมคคอเล คันกิน คือใบหน้าของวัยเด็กของคนทั้งยุค ด้วยภาพยนตร์เรื่อง เควิน อาเลนสู่เฮาส์ เขาทำให้โลกหัวเราะ ดวงตาสีฟ้าและรอยยิ้มสุขสนของเขาทำให้เขากลายเป็นที่รักของคนนับล้าน เขาคือเด็กอัจฉริยะของฮอลลีวูด สัญลักษณ์ของช่วงเวลาที่บริสุทธิ์และมีความสุข แต่เบื้องหลังเสียงปรบมือนั้น มีความจริงที่ห่างไกลจากเรื่องราวในเทพนิยาย ชื่อเสียงมาเร็วเกินไป เงินทองมาเร็วเกินไป ความรับผิดชอบหนักหนาเกินไป พ่อแม่ของเขาทะเลาะกันเรื่องเงินล้านของเขา ศาล กล้อง พาดหัวข่าว และตรงกลางนั้นคือเด็กที่แค่อยากจะเล่น เควินตัวน้อยหายไป และแทนที่ด้วยชายหนุ่มที่แววตาว่างเปล่า ร่างกายผอมบาง และความเศร้าที่สัมผัสได้แม้ในภาพถ่าย หลายปีต่อมา ภาพของเขาปรากฏบนอินเทอร์เน็ต ใบหน้าซูบผอม ผิวซีดจาง ความเปล่งปลั่งที่หายไป นี่ใช่แมคคอเลคันกินจริงเหรอ สื่อถามอย่างไม่ปราณีเช่นเคย หลายคนมองว่าเขาเป็นเหยื่อโศกนาฏกรรมคนต่อไปของฮอลลีวูด แต่เด็กชายผู้เคยหลอกโจรในภาพยนตร์ของเขา ก็ยังมีกลเม็ดในชีวิต การเอาชีวิตรอด เขาถอนตัวออกจากวงการ หลีกเลี่ยงความวุ่นวาย แสวงหาความสงบสุขแทนเสียงปรบมือ และในที่สุดเมื่อเขาปรากฏตัวอีกครั้ง ด้วยผมที่ยาวขึ้น รอยยิ้มที่สงบ และความรักครั้งใหม่ มันเหมือนกับว่าเขาได้พบตัวเองอีกครั้ง
วันนี้แมคคอเลคันกินใช้ชีวิตห่างไกลจากความรุ่งโรจน์ของสตูดิโอ ในฐานะคู่ครอง พ่อ และศิลปิน เขาได้เรียนรู้ว่าชื่อเสียงจางหายไปได้ แต่บ้านในใจยังคงอยู่ เด็กชายที่โลกเคยลืม ได้เรียนรู้ที่จะมีชีวิตอยู่กับตัวเองอย่างสมบูรณ์เสียที
5. ลินเซโลฮาน มีอาชีพบางอาชีพที่เริ่มต้นเหมือนดาวตก สว่างไสว สวยงาม แต่ก็สั้น ลินเซโลฮานก็เป็นเช่นนั้น ด้วยภาพยนตร์เรื่อง Ein Zwilling kommt selten allein และต่อมา Girls Club for Sick Basic เธอได้พิชิตฮอลลีวูดอย่างรวดเร็ว เธอคือเด็กอัจฉริยะดิสนีย์ที่สมบูรณ์แบบ ผมสีแดง รอยยิ้มที่สดใส อนาคตที่หอมกรุ่นด้วยความรุ่งโรจน์และความเป็นอมตะ ทุกคนเห็นเธอเป็นดาราภาพยนตร์คนสำคัญคนต่อไป แต่ชื่อเสียงที่มาเร็วเกินไปมักเป็นคำสาปที่ปลอมตัวมา ท่ามกลางปาร์ตี้ แสงแฟลช และเพื่อนจอมปลอม ลินเซก็เริ่มสูญเสียการควบคุม ชีวิตนักข่าวซุบซิบทำให้เธอกลายเป็นละครประจำวัน การจับกลุ่ม ยาเสพติด น้ำตา วันขึ้นศาล ไอคอนวัยรุ่นที่เคยสดใส กลับกลายเป็นสัญลักษณ์ของการล้มสลาย ดวงตาของเธอที่ครั้งหนึ่งเคยเต็มไปด้วยชีวิตชีวา ก็เหนื่อยล้าลง ผิวของเธอมีริ้วรอยจากค่ำคืนที่อดนอน และฮอลลีวูดที่เคยเฉลิมฉลองเธอก็หันหลังให้ แต่ท่ามกลางความวุ่นวายนี้ยังคงมีประกายแห่งความหวัง ลินเซล้มลง ลุกขึ้นใหม่ ล้มลงอีกครั้ง แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ วันนี้หลายปีหลังจากพาดหัวข่าว เธอใช้ชีวิตที่สงบกว่า ห่างไกลจากพรมแดง ใกล้ชิดกับตัวเองมากขึ้น เธอหวนกลับมาแสดงภาพยนตร์อีกครั้ง ไม่ใช่เพื่อแสวงหาชื่อเสียง แต่เพื่อบอกเล่าว่าการเกิดใหม่นั้นเป็นไปได้ บางที ลินเซโลฮานอาจสูญเสียความเปล่งประกายในอดีตไปแล้ว แต่ในความเงียบสงบที่เติมเต็มชีวิตของเธอในตอนนี้ เธอได้พบสิ่งที่มีค่ากว่ามาก สันติภาพ เธอไม่ใช่ดาราที่ล้มสลาย เธอคือมนุษย์ที่ได้เรียนรู้ว่าการเยียวยานั้นเงียบกว่าเสียงปรบมือ
6. Axl Rose ในช่วงปลายทศวรรษ 1980 และต้นทศวรรษ 1990 Axl Rose คือภาพลักษณ์ของเทพเจ้าแห่งร็อก ด้วยผมที่ดุดัน ผ้าคาดศีรษะสีแดง และเสียงที่สามารถระเบิดจากเสียงกระซิบ เป็นเสียงกรีดร้องได้ในไม่กี่วินาที เขาพา Guns N' Roses ไปสู่ชื่อเสียงระดับโลก เพลงอย่าง Sweet Child O' Mine และ Welcome to the Jungle กลายเป็นเพลงชาติของคนยุคหนึ่งที่มองว่าเขาคือตัวแทนของการกบฏและเสรีภาพ Axl คือไฟที่ไม่ถูกควบคุม เป็นอันตรายและน่าหลงใหล แต่ไฟก็เผาผลาญทุกสิ่งที่อยู่ใกล้ หลังจากหลายปีของการทัวร์อย่างหนัก ข้อพิพาท และความเงียบ นักร้องก็หายไปจากแสงสปอตไลท์ เมื่อในที่สุดเขากลับมาอีกครั้ง แทบไม่มีใครจำเขาได้ ใบหน้าบวมเป่ง เหนื่อยล้า ด้วยแววตาที่แบกรับความหนักหน่วงของหลายทศวรรษที่ผ่านมา อินเทอร์เน็ตตอบโต้ด้วยความโหดร้าย มีม การเยาะเย้ย พาดหัวข่าวเช่น เกิดอะไรขึ้นกับแอ็กเซลโรส แต่ใครที่มองอย่างละเอียด จะไม่เห็นจุดจบของไอดอล แต่เป็นการเริ่มต้นของความจริงใหม่ แอ็กเซลกลับมายืนบนเวทีอีกครั้ง แก่ขึ้น สงบลง แต่ด้วยความหลงใหลเดียวกันที่เคยทำให้เขาเป็นอมตะ เสียงของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มันหยาดขึ้น แตกพร่าขึ้น และมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น และบางที นั่นอาจเป็นสิ่งที่ทำให้มันสวยงามยิ่งขึ้น วันนี้ แอ็กเซลโรสไม่ได้ร้องเพลงเกี่ยวกับความเยาว์วัยตลอดไปอีกแล้ว แต่ร้องเพลงเกี่ยวกับสิ่งที่ยังคงอยู่เมื่อความเยาว์วัยจากไป จิตวิญญาณ เขาไม่ใช่สัญลักษณ์ของร็อกเกอร์ที่สมบูรณ์แบบอีกต่อไป แต่เป็นสัญลักษณ์ของการเอาชีวิตรอด ชายผู้เคยทักทายป่าใหญ่ได้เดินทางผ่านมันมาแล้ว และกลับมา ไม่ใช่ในฐานะตำนาน แต่ในฐานะมนุษย์ ที่ได้เรียนรู้ว่า แม้แต่เสียงกรีดร้อง ก็สามารถแก่ลงได้
7. เบรนดัน เฟรเซอร์ ในช่วงทศวรรษ 1990 เบรนดัน เฟรเซอร์ คือไอดอลฮอลลีวูดที่สมบูรณ์แบบ มีเสน่ห์ แข็งแรง ด้วยรอยยิ้มที่ทำให้โรงภาพยนตร์สว่างไสว ภาพยนตร์อย่างจอร์จ เดอ aus dem Dschungel kam หรือ The Mummy ทำให้เขากลายเป็นฮีโร่ของคนรุ่นหนึ่ง เขาคือนักผจญภัย นักสู้ ชายผู้ซึ่งเป็นผู้ชนะเสมอ แต่เขากลับต่อสู้กับสงครามที่มองไม่เห็นซึ่งไม่มีใครเคยเห็น การแสดงสตันท์ที่เขาทำเองนั้นต้องแลกมาด้วยราคาที่สูง การบาดเจ็บ การผ่าตัด ความเจ็บปวด ร่างกายของเขาซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแรง ก็เริ่มทรยศเขา จากนั้นก็เกิดวิกฤตส่วนตัว การหย่าร้าง การสูญเสีย ภาวะซึมเศร้า ความรุ่งโรจน์จางหายไป และเบรนดันก็ถอยห่างจากวงการ แตกสลาย ถูกลืม หลายปีต่อมาภาพถ่ายก็ปรากฏขึ้น ชายคนหนึ่งที่แววตาเหนื่อยล้า รูปร่างหนักขึ้น แทบจะจำไม่ได้ อินเทอร์เน็ตตัดสินอย่างรวดเร็ว ฮีโร่ที่ล้มเหลว แต่ฮีโร่ที่แท้จริงไม่เคยยอมแพ้ เบรนดันต่อสู้กลับมาอย่างช้าๆ เงียบๆ ไม่มีการประชาสัมพันธ์ ไม่มีหน้ากาก เขาได้รับบทใหม่ ไม่ใช่ซูเปอร์ฮีโร่อีกต่อไป แต่เป็นคนเปราะบาง บทบาทที่เล่าเรื่องราวความจริงของเขาเอง และเมื่อเขาได้รับรางวัลออสการ์ในปี 2023 จากภาพยนตร์เรื่อง The Whale หลายคนก็หลั่งน้ำตา เพราะมันไม่ใช่แค่รางวัลสำหรับผลงาน แต่การฟื้นคืนชีพ วันนี้เบรนแดน เฟรเซอร์ไม่ใช่ดาราที่ไร้ที่ติในอดีตอีกต่อไป และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาสวยงามมาก ใบหน้าของเขามีรอยแผลเป็น เสียงของเขาบางครั้งก็สั่น แต่จิตวิญญาณของเขากลับเปล่งประกายเจิดจ้ากว่าที่เคยเป็นมา เขาเป็นข้อพิสูจน์ว่ากาลเวลาไม่จำเป็นต้องทำลาย มันสามารถเยียวยาได้เช่นกัน ชายผู้ซึ่งเคยปราบมัมมี่ ครั้งนี้ได้เอาชนะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก ตัวเอง
ภายใต้แสงไฟของฮอลลีวูด ทุกสิ่งดูเหมือนจะเป็นนิรันดร์ความงาม ชื่อเสียง รอยยิ้ม แต่เมื่อเสียงปรบมือจางหายไปและกล้องดับลง สิ่งที่เหลืออยู่ก็มีเพียงกระจก ที่ซื่อสัตย์ไร้ความปราณีและเงียบงัน ใบหน้าทั้งเจ็ดนี้ ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบ วันนี้กลับบอกเล่าเรื่องราวที่แตกต่างออกไป เรื่องราวของความกล้าหาญ การสูญเสีย การเปลี่ยนแปลง และการยอมรับ พาเมล่า แอนเดอร์สัน ผู้เรียนรู้ที่จะรักตัวเองโดยไม่แต่งหน้า เดมี่ มัวร์ ผู้เข้าใจว่าความเยาว์วัยไม่สามารถรักษาไว้ได้ด้วยมีดหมอ โดนาเตลล่า เวอร์ซาเช่ ผู้สร้างสรรค์งานศิลปะจากความเจ็บปวด แมคคอเล่ เขากิน ผู้รอดชีวิตจากชื่อเสียงที่เด็กไม่ควรก้าวไปแบกรับ ลินเซ โลฮาน ผู้ค้นพบเสียงของตัวเองอีกครั้งท่ามกลางความวุ่นวาย แอ็กเซล โรส ผู้เปลี่ยนเสียงกรีดร้องของเขาให้เป็นวุฒิภาวะ และเบรนดัน เฟรเซอร์ ผู้แสดงให้เห็นว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ไม่ได้เกิดขึ้นบนจอภาพยนตร์ แต่อยู่ในหัวใจของเราเอง บางทีเขาอาจไม่ได้แก่ลงอย่างน่ากลัวอย่างที่พาดหัวข่าวอ้าง บางทีเขาอาจแค่แก่ลงอย่างเป็นมนุษย์ เพราะเบื้องหลังทุกรอยย่นคือบทหนึ่ง เบื้องหลังทุกรอยแตก คือหลักฐานว่าชีวิตไม่ได้ประกอบด้วยความสมบูรณ์แบบ แต่ประกอบด้วยการลุกขึ้นยืนใหม่ กาลเวลาอาจไร้ความปราณี แต่ก็มีความเมตตาอันเงียบงันเช่นกัน มันเปิดเผยว่าเราเป็นใครอย่างแท้จริง และบางครั้งสิ่งที่ยังคงอยู่ก็ไม่ได้สวยงามน้อยลง เพียงแต่เป็นความจริงมากขึ้นเท่านั้น